สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนพับเครื่องบินบูมเมอแรงครับ เดี๋ยวมาเริ่มสอนพับกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมกระดาษ A4 1แผ่นนะครับ แล้วเราก็พับครึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็รีดเลยนะครับ ต่อไปเราก็เปิดออกมานะครับ แล้วเราก็พับสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมานะครับ อีกด้านนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ และต่อไปเราก็พับลงมานะครับ อันนี้เดียวนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราต้องเอาขีดตรงกลางเนี้ยมาชนกับขีดตรงนี้ให้มันเท่ากันด้วยนะครับ รีดเลย รีดให้เนียนนะครับ ต่อไปแล้วเราต้องพับตรงนี้มาตรงนี้นะครับ เราไม่ได้พับสามเหลี่ยมลงมาให้มันแหลมๆนะครับ เราทำมาให้มันไม่ได้แหลมนะครับ ให้เหลือนิดนึงนะครับ อีกด้านนึงก็เหมือนกันนะครับ ให้ตรงนี้ มาชนตรงนี้เลยนะครับ ที่เราพับเลยนะครับ ชนกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะพับสามเหลี่ยมอันนี้ขึ้นมานะครับ ต่อไปเราก็พลิกด้านมานะครับ เราต้องกดนิ้วไว้ เอานิ้วโป้งกดไว้นะครับ มันจะได้ไม่หลุดออกนะครับ แล้วเราก็ วางนะครับ แล้วเราก็รีดตรงแข็งตรงกลางที่เราพับมานะครับ แล้วเราก็จะ พับตรงนี้ลงมานะครับ นิดเดียวนะครับ ให้รีดเลยนะครับ ทั้งสองนิ้ววางไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ 4 นิ้วนะครับ ต่อไปเราก็จะพับครึ่งนะครับ ถ้ามันหลุดก็ได้นะครับ ก็พับใหม่ได้นะครับ เราก็จะพับครึ่งนะครับ แล้ว ทั้งห้องก็ดูใหม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะพับตรงนี้ มาชนกับมุมขอบตรงนี้นะครับ ชนเลยนะครับ แล้วยกขึ้นมาแล้วก็รีดหน่อย หน่อยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังมันจะเป็นโต้ลมนะครับ เพื่อจะให้มันกลับมานะครับ แล้วอีกด้านนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ แล้วเราก็จะพับตรงนี้ลงมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้ตรงนี้มันลงมานิดเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดออกมาครับ แล้วเราก็จะทำให้มันตรงๆนะครับ แล้วเราก็จะกางออกมาครับ เราก็รีดหน่อยนะครับ รีด จากปีกเพื่อจะให้มันกลับมาได้เหมือนบูมเมอแรงนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เครื่องบินบูมเมอแรงของเรานะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ